ตอนนี้รถไฟความเร็วสูงมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ รถไฟความเร็วสูงที่เราจะขึ้นไปด่านปาต้าหลิงนะครับโอ้ยครั้งแรกในชีวิตครับผมขึ้นรถไฟความเร็วสูงของประเทศจีนครับผม
EP ที่ 3 ของการท่องเที่ยวในกรุงปักกิ่งประเทศจีน EP นี้เราจะพาท่านผู้ชมนั่งรถไฟฟ้า MRT และต่อด้วยรถไฟความเร็วสูงไปยังกำแพงเมืองจีน ด่านปาต้าหลิง เหมือนเดิมทุกๆ EP ของเราครับ เราก็จะเริ่มต้นอยู่ที่พักของเราก็คือ Beijing Xinqiao Hotel สถานี Chogwenmen แล้วก็จะนั่งรถไฟฟ้าสาย Line 2จากสถานี Chogwenmen ไปลงที่สถานีเฉียนเหมินแล้วก็ต่อด้วย เปลี่ยนสายเป็นสายลาย 13 นั่งไปลงที่สถานี Qinghe Railway Station ครับ
ตื่นสายครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราต้องรีบขึ้นรถไฟเพื่อไปยังสถานีชิงเหอแล้วครับ บอกเลยว่า เราใจมากๆเลยทริปนี้เราต้องรีบแข่งกับเวลาครับ ท่านผู้ชมครับไม่รู้ว่ารถไฟเที่ยวนี้เราจะออกทันหรือเปล่านะ เราจองไว้9โมงตอนนี้9โมงครึ่งยังไม่ถึงไหนเลยครับผม ต้องรีบสับเกียร์แล้วครับผม ถ้าไม่ทันก็คงจองรอบใหม่ครับผม ไม่รู้ว่าเราจะสามารถจะเข้าไปใน gate ได้หรือเปล่านะ ตอนนี้คือ บอกเลยว่า gate น่าจะเปิดแล้วล่ะครับผมนู่น gate รถไฟนู่น เดี๋ยวไปเช็คอินก่อนครับผม ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้แล้ว ท่านผู้ชมครับเรามาขึ้นทันครับผมฉิวเฉียดมากเลยนะ เหลืออีกเขาเรียกว่า ไม่กี่นาทีก็จะขึ้นรถไฟความเร็วสูงละไปยังด่านปาตาลิกแล้วแต่ตอนนี้บอกเลยว่าเราทันอยู่ครับผม โอ้ฉิวเฉียดมาก ทีหลังถ้าเรา ต้องขึ้นรถไฟอะไรแบบเนี้ยรถไฟความเร็วสูงที่ต้องแบบเวลาเป๊ะๆแบบเนี้ย เราต้องมาก่อนเวลาสักครึ่งชั่วโมงหรือว่า1 ชั่วโมงก็ได้นะไม่ใช่แบบมาฉิวเฉียดแล้วก็มาขึ้นเลยเงี้ยเหมือนเราเงี้ย บอกเลยว่าลำบากมากๆท่านผู้ชมครับบอกเลยว่าเราคำนวณเวลาผิดครับ เราคำนวณเวลากระชั้นชิดมากๆเลยเรามาถึงสถานี Qinghe Railway Station เหลือเวลาประมาณ 35 นาทีเราสับเกียร์หมาเลยเรา รีบวิ่งขึ้นมาเลยเนาะ ด้านบนนี้บอกเลยว่าการที่เราจะเข้าสถานีเขาเรียกว่ารถไฟ ความเร็วสูงที่จะไปสถานีปาต้าหลิงนะก็ใช้แค่พาสปอร์ตอย่างเดียวเลยเพราะว่าเราลงข้อมูล เอาไว้หมดแล้วในแอป12306 Railway Station เป็นแอปจองรถไฟของประเทศจีนนะก็จองมาก่อนได้เลยแล้วก็ได้ เป็น ticket ออนไลน์อ่ะแต่ว่าเขาใช้แค่พาสปอร์ตเข้าเฉยๆ พอเราใช้พาสปอร์ตเข้ามาในสถานีปุ๊บแล้วก็ดู เขาเรียกว่า booking ที่เราจองได้จากแอปเนาะเราก็ดูหน้าบอร์ดปุ๊บมันก็เห็น gate ที่เราขึ้นเดี๋ยวผมจะ โชว์ให้ดูแล้วกันครับ พอเรามาถึงสถานีใช่ไหมแล้วก็เช็คอยู่ที่บอร์ดครับผม บอร์ดของผมก็คือ ผมจองรถไฟรอบ 9:01 นะ D6723 gate ก็คือออกแล้ว 2B นี่เลย 2B แล้วก็มาดูนี่ เราก็มาดูเลยว่า รถไฟที่เรากำลังจะขึ้นนะดูเลขรถไฟของเราก็ 6723 แล้วก็รอบ 9:01 นะ เห็นไหมมันจะมีภาษาอังกฤษอยู่ แล้วก็เขาเรียกว่าไง status คือ waiting นี่เลยแล้วก็มาดูตรงนี้เลยครับผมนี่อันนี้คือเราสามารถที่จะ เข้า gate ละนี่ แล้วรอบของเราเข้า gate ละตอนนี้เราใช้พาสปอร์ต เข้าช่องพาสปอร์ต แล้วก็เข้าช่องพาสปอร์ตครับผม บอกเลยว่าการขึ้นรถไฟความเร็วสูงของประเทศจีนไม่ได้ยากมากมายขนาดนั้นใช้แค่พาสปอร์ต เพราะว่าเรากรอกข้อมูลในแอปพลิเคชันไปเรียบร้อยแล้ว เนี่ยได้เห็นไหมเขาเรียกแล้ว เราแค่ใช้พาสปอร์ตเข้าไปในสถานีครับผม ของเราได้โบกี้ที่ 8 นะ เดี๋ยวไปดูก่อนว่าโบกี้ที่ 8 มันจะขึ้นตรงไหนวะ เขาดูไงวะเนี่ยโบกี้ที่ 8 นะ ดูตรงนี้มันก็แค่บอก1ถึง16เราไปดูก่อนครับผมว่าเราขึ้นโบกี้ที่ 8 ตรงไหนวะ อ๋อตอนนี้ผมรู้แล้วครับว่าเราขึ้นกับโบกี้ที่ไหนเนาะ เราจะดูโบกี้ไงเนาะโบกี้ของเราคือโบกี้ที่ 8 ครับผม โบกี้ที่8เดี๋ยวผมจะ บอกท่านผู้ชมเลยนะ บอกเลยว่าง่ายมาก โบกี้ที่ 8เขาดูตรงไหนเนาะ โบกี้ที่ 8 <laughs> เดี๋ยวเดินเข้าไปดูก่อน ดูว่าโบกี้ที่ 8 นี่ เราได้โบกี้ที่ 8 นี่ไง นี่ขบวนเลขขบวนของเรา D6723 9.01 เป็นที่ตอนนี้เราได้ขบวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็จุดที่เราขึ้นโบกี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วตรงนี้แหละ เลยขึ้นตรงนี้แหละครับผม รอตรงนี้เลย ตอนนี้รถไฟความเร็วสูงมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ รถไฟความเร็วสูงที่เราจะขึ้นไปด่านปาตาหลิงนะครับโอ้ยครั้งแรกในชีวิตครับผมขึ้นรถไฟความเร็วสูงของประเทศจีนครับผมนี่แหละคันนี้แหละมาละ ได้เวลาแล้วนี่ เดี๋ยวเรารอรถไฟจอดแล้วเราก็ขึ้นไป ครับผม ตอนนี้ก็ใกล้เวลาของเราแล้วได้เวลาไปที่เรียบร้อยแล้ว นี่ ที่นั่งเราก็คือ D02C นะนี่ รถไฟความเร็วสูง โบกี้ที่ 8 หรือโบกี้ที่ 8 ต้องขึ้นฝั่งขวานะ นี่ไง 8 โอ้ย สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ด่านปาต้าหลิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็นั่งจากสถานี Qinghe Railway Station เนาะแล้วก็มาลงที่ด่านปาต้าหลิงเนาะก็ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีครับ จากนั้นเนาะ ก็เดินขึ้นมาได้เลย ไม่ไกลมากเลย นี่ไงสถานี cable car ถ้าใครเดินขึ้นไม่ไหว ก็มี cable car ที่จะ นั่งขึ้นไปด้านบนเนาะส่วนใครที่แข็งแรงก็สามารถที่จะเดินขึ้นไปด้านบนก็ได้ มันมี2 choice ให้เราเลือกเดินหรือว่านั่ง cable car ขึ้นไป ส่วนผมคิดว่าผมจะ นั่ง cable car ขึ้นไปก่อนดีกว่า แล้วก็เราค่อยเดินลงมาเนาะ เพราะว่าถ้าเรา ขึ้น cable car อย่างเดียวมันจะได้ feel อารมณ์แบบ มันไม่ได้ธรรมชาติแบบ เหมือนการเดินมันก็จะมีแบบเวลาถ่ายรูปจุดแบบสวยๆถ่ายรูป cable car แล้วก็นั่งปื๊ด สายตรงยาวขึ้นไปเลยไง ตอนนี้ผมมาถึง สถานี cable car แล้วครับ เดี๋ยวเราซื้อ ticket แล้วก็ ขึ้นไปด้านบนดีกว่าครับผม ตอนนี้เรากำลังจะนั่ง cable car ขึ้นไปแล้วครับ เราจะไปด่านปาต้าหลิงด้วย cable car แล้วก็จะเดินลงมาครับผม ไปแล้ว โอเค เดี๋ยวนี้คือนั่ง cable car แล้วครับผม ถ้าใครอยากสบายเนาะก็นั่ง cable car ขึ้นมาปุ๊บมันก็จะถึงป้อมเลยไงแต่ใครอยาก เขาเรียกว่าออกกำลังกายก็สามารถที่จะเดินขึ้นมาได้นะครับ หรือว่าจะนั่ง cable car ขึ้นมาแล้วก็ลงมา แต่ว่าผมแนะนำนะถ้าใครมีแรงแล้วก็ให้ เดินลงหรือว่าเดินขึ้น สักเที่ยวหนึ่งดีกว่า เพราะว่าเราจะได้แบบวิวแบบ private ในการถ่ายรูปในการเก็บ วิวที่ไม่ค่อยมีคนเนาะ ถ้าเราตามรอย cable car ขึ้นมา เราก็จะเจอกับฝูงชน ค่อนข้างเยอะเลยเห็นไหม จุดถ่ายรูปมันก็จะติดคนเยอะ มันก็อาจจะได้รูปไม่ค่อยสวย แต่ถ้าเดินลงไปเราอาจจะมีบาง มุมที่เราได้ มุมแบบ private เนาะ ตอนนี้ผมจะเดินไปป้อมสุดท้ายแล้วครับผม นู่น ป้อมนี้จะสูงกว่าเพื่อนเลยนะ ข้างบนสุดนี่คนเยอะมากครับผม บนป้อมนี่คือแบบคน เยอะมากเลย เพราะว่าคนก็จะมาขึ้นมาจุด ที่ป้อมนี้เนาะ ป้อมนี้มันก็จะสูงที่สุดละ แล้วก็มองลงไปเห็นวิวหมดเลยครับผม เราอยากได้แบบวิวแบบ private อ่ะ เราต้องเดิน เดินแล้วก็หาแบบมุมที่แบบไม่มีคนเนาะ แล้วก็หาวิวแบบถ่ายรูปสวยๆครับ นี่ไงป้อมด้านบนนี่ครับ คนเยอะมากเลย ผมบอกท่านผู้ชมเลยว่าเดินลงสบายกว่าเดินขึ้นเยอะ เพราะว่ามันแค่เดินลงลงลงแล้วก็ขึ้นสลับเป็นฟันปลานิดนึง แต่มันไม่ได้ขึ้นแบบชัน เหมือนแบบขึ้นมาเลยอะถ้าขึ้นแบบชันๆมานี่ โหดมากเมื่อกี้ผมลองดูละเดินแบบขึ้น อุ้ยบอกเลย แค่เขาลูกเดียว ก็จะไม่ไหวแล้วอ่ะมัน โหดมากเลยนะถ้าใครร่างกายไม่แข็งแรง หรือว่า ไม่ออกกำลังกายมาจะมาเดินแบบยาวๆอย่างเงี้ย บอกเลยว่าเหนื่อยมากๆมันเป็น กำแพงอ่ะเป็นภูเขา สลับฟันปลา แต่ถ้าเดินลงมันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่เนาะ ตอนนี้เดินมาถึงไหนก็ไม่รู้แล้วเนี่ย อากาศหนาวๆแบบนี้ผมว่าเดินลงสบายดีนะ ไม่ค่อยเหนื่อยมากเลย เดินแบบชิลๆอากาศเย็นๆสบาย นี่เดินเข้าไปในป้อมละ เราเดินเข้าไปในป้อมครับผม ผมบอกแล้วว่าการที่เราเดิน มันจะได้บรรยากาศมากกว่าขึ้น cable car ขึ้น cable car เราก็แค่ นั่งขึ้นเลยมันไม่ได้รสชาติ ของความเขาเรียกว่า ลำบากเนาะ ความลำบากมันจะได้เห็นทุกๆอย่างเนี่ย เห็นไหมตอนนี้เราเข้าป้อมมาแล้ว เราเข้าป้อมแล้วก็หาทางออกอยู่ โอ้เจอทางออกแล้วครับผม มันก็มีคนเดินขึ้นอยู่นะแล้วก็เดินลง แต่ว่าเรา จะเดินขึ้นไม่ไหว มันชันเกินอ่ะมันเป็นทางแบบสลับเป็นฟันปลา แต่ถ้าเดินขึ้นมาจะโหดกว่านะ จะโหดกว่า ตอนนี้ผมก็รอเดินไปครับผม บางจุดมันก็แค่ เราสามารถเดินได้แค่คนเดียวนะนี่อย่างจุดนี้ มันก็เดินได้แค่คนเดียว คนเดียว บางจุดมันก็กว้าง สามารถเดินได้หลายคน แต่บอกเลยว่า สบายมาก ในการเดินลงครับในช่วง ต้นในช่วงปลายเดือนธันวาคมเนาะ กำลังจะเข้าต้นเดือนมกราคม อากาศก็เย็นๆหนาวๆลมพัดมาไม่เหนื่อย เหงื่อไม่ออกสักหยดเลย เพราะอากาศมันหนาวครับ นี่ เอาง่ายๆคือ เอาง่ายๆนะ อยากรู้คนสร้างนี่คือแบบ สุดยอดจริงๆเลยนะ ขนาดเดินแค่เราเดินเฉยๆก็ยัง หอบจับแล้วอะ แล้วคนสร้างดูสิ มันกว่าจะสร้างเสร็จเนาะ ต้องบอกเลยว่ามันใช้เวลาแบบ ยาวนานมากๆเลย กำแพงเมืองจีนนี่ครับผม ตอนนี้ผมก็ลงมาจากด่านปาต้าหลิงไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็เดินมาประมาณชั่วโมง ครึ่งมั้งเดินมาแล้วก็ถ่ายครับทำคลิปด้วยแล้วก็ ถ่ายวิวด้วยนะ ผมว่าเดินลงมามันจะดีกว่านะเพราะเราจะได้เห็นจุดแต่ละจุดไงมันจะเป็นจุดถ่ายรูปถ่ายภาพแบบดีกว่าเรานั่ง cable car นั่ง cable car คือเราก็นั่งปูดเดียวถึงเลย มันไม่กี่นาทีเองนะ นั่ง cable car แต่ว่าถ้าเราเดินลงมา มันก็จะมีเวลาแบบ เหลือเฟือเลยเนาะชั่วโมงครึ่งในการ หาทำเลถ่ายรูปถ่ายภาพเนาะเอาเป็นว่าการพิชิตกำแพงเมืองจีนของเราสำเร็จครับ กำแพงซือหมาไถนี้บอกเลยว่าเป็นกำแพงที่จะบอกเลยว่ายังคงความเป็น original มากๆเลยนะ ดูความดั้งเดิมดูความที่เป็นกำแพงสมัยโบราณเนาะ นี่เลย มันยาวไปถึงไหนครับผม ดูมือผมนะครับเปิกไปเขาลูกนู้นแล้วก็โยกไปเขาลูกนู้นแล้วก็โยกเขาไปนู้นนู่นเลยครับผม เขาสุดลูกหูลูกตานั่นคือกำแพงเมืองจีนหมดเลยอ่ะ ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าสมัยแต่ก่อนนะคนที่ สร้างแล้วก็จนสำเร็จ จนเป็นความยิ่งใหญ่หนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกเนาะมันสุดยอดจริงๆครับผมครั้งหนึ่งที่ท่านผู้ชมได้มาแผ่นดินจีนนะควรที่จะมามากๆเลยครับผมกำแพงเมืองจีนด่านซือหมาไถครับ